สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นค่ะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์นะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทยค่ะ เมื่อวานนี้เราก็ปิดตัวแกว่งตัวในกรอบแคบๆ แต่ว่าก็อยู่ในแดนบวกได้ เพราะเมื่อวานนี้กลับมาบวก สี่จุดเจ็ดสี่ จุดค่ะ และปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสาม จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็เป็นลักษณะของการปรับตัวบวกได้ แล้วก็สอดคล้องไปกับทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ก็ปิดปรับตัวบวกได้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้หุ้นที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของธนาคารโดยเฉพาะ K-Bank บี บี แอล นะคะ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ Delta Hana นะคะ ก็เป็นตัวหนุนตลาดให้ปรับตัวบวกได้ และก็ที่สำคัญค่ะ เมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้าน และเป็นผู้ซื้อรายเดียว และทำให้ดัชนีเนี่ยก็ปิดปรับตัวบวกได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ เรื่องของทิศทางเซ็ตเองเนี่ยค่อนข้างจะเงียบเงียบเหงาเหงาๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีแรงซื้อจากต่างชาติหนุนเข้ามาก็ทำให้เราสามารถยืนในแดนบวกได้นะคะ ก็ยังต้องพึ่งพิงเรื่องของฟันโฟลอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าฟันโฟลเองตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินทิศทางที่ชัดเจนของเขาได้ เพราะเขาก็ยังซื้อสลับขายกันอยู่นะคะ เพราะว่าฟันโฟลเองก็ยังมีความไม่ชัดเจนเหมือนยังไม่มีความมั่นใจที่จะเข้ามาลุยหรือเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในสภาวะของการแกว่งตัวรอ เพราะว่าเราก็อยู่ในกรอบเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ที่เป็นแนวรับไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด พอไปแตะระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดกว่าๆ ก็จะมีแรงขายทำกำไรกันออกมาให้หุ้นนั้นปรับตัวลดลงมาก็จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะคะ น่าจะประมาณ สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็คงจะต้องรอว่าเราอาจจะปิดอยู่ประมาณนี้ในช่วงสิ้นไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์นี้ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเข้าสู่ไตรมาสที่สองนะคะ ก็หวังว่าจะมีแรงหนุนหรือปัจจัยบวกที่จะมาหนุนให้ดัชนีนั้นยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็เข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาแล้วก็ผ่านนะคะ แล้วก็คงจะต้องไปรอดูขั้นต่อไปก็คือเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป ก็คาดว่าเม็ดเงินจากพรบรายจ่ายประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เป็นความหวังความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่าจะมาฟื้นฟูภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะอาจจะได้เห็นในช่วงไตรมาสสองนี้นี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่เรารอคอยในระยะถัดไปค่ะส่วนทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะก็ยังต้องลุ้นแต่ว่าก็ยังลุ้นในลักษณะของความเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นทิศทางของดอกเบี้ยขาลงแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของการปรับลดอัตราอัตราดอกเบี้ยลงของธนาคารกลางสหรัฐที่ดอทพอตล่าสุดเนี่ยก็ยังยืนยันที่สามครั้งในปีนี้นะคะแต่ว่าถ้าไปดูความเห็นจากประธานเฟดหลายๆสาขานะคะก็ยังต้องรอติดตามกันอยู่เพราะว่าอย่างทางด้านของคุณราฟาเอลบอสติกนะคะประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ครั้งเดียวในปีนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เป็นคนที่ให้สัมภาษณ์มาก่อนว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้สองครั้งนะคะทั้งที่ดอทพอตเนี่ยคือความเห็นส่วนใหญ่ไปในทิศทางคือสามครั้งนะคะแต่คุณราฟาเอลเนี่ยบอกสองครั้งและล่าสุดเนี่ยเขาบอกเพียงแค่ว่าครั้งเดียวเท่านั้นน่ะนะคะที่เขาบอกว่าต้องที่เขามองว่ามันจะมีการปรับลดลงเพียงครั้งเดียวก็เพราะว่าการเปิดเผยข้อมูลของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาแข็งแกร่งเกินคาดก็เลยเป็นปัจจัยที่เขาทำให้เขาประเมินว่าเฟดมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราก็ยังต้องไปตามตัวเลขเศรษฐกิจต่อนะคะแล้วก็ที่ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยกำลังรอติดตามกันอยู่ก็คือตัวเลข ซี พี อี นะคะที่จะมีการประกาศออกมาของสหรัฐในวันศุกร์นี้แล้วเดี๋ยวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็จะปิดในวันศุกร์ด้วยนะคะ Good Friday ก็อาจจะทำให้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอาจจะเบาบางแล้วก็ไม่ได้มีการชี้นำมาจากในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐด้วยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะกลับมาดูปัจจัยภายในบ้านเรากันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้บ้านเราเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยตัวเลขที่สำคัญจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะก็คือตัวเลขการส่งออกที่มีการแถลงของเดือนกุมภาพันธ์ออกมานะคะโดยคุณกิรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะก็บอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ค่ะการส่งออกของไทยเราเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และถือว่าเป็นการขยายตัวเป็นบวกต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่เจ็ดติดต่อกันแล้วนะคะส่วนการนำเข้า เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ขาดดุลการค้ามูลค่า ห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐมูลค่า สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะแล้วก็ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะคะยอดการส่งออกที่เพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มขึ้นของสินค้าเกษตร เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวต่อเนื่อง สอง เดือนค่ะแต่สินค้าอุตสาหกรรมเกษตรนั้นลดลงไป เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และหดตัวในรอบ หก เดือนและถ้าดู สอง เดือนแรกของปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งออกสินค้าเกษตรและก็อุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สินค้าอุตสาหกรรมเพิ่ม ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขยายตัวต่อเนื่อง ห้า เดือน โดยสินค้าสำคัญที่มีการขยายตัวก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะ โดย สอง เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมนั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยนะคะเป็นตัวเลขอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันปรับเพิ่มขึ้น มันก็เลยไปส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดลต้าแล้วก็ตัวฮาน่านะคะ ที่เมื่อวานนี้ก็ปรับบวกรับประเด็นหรือ sentiment บวกนี้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์คาดว่าแนวโน้มการส่งออกจะยังขยายตัวได้ต่อเนื่องจากภาคการผลิตที่ฟื้นตัวและเศรษฐกิจคู่ค้าสำคัญเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยสินค้าเกษตรนะคะก็จะได้รับปัจจัยบวกจากความต้องการที่เพิ่มขึ้น สินค้าอุตสาหกรรมเกษตรก็จะได้รับผลดีจากการท่องเที่ยวที่ขยายตัว สินค้าอุตสาหกรรมนะคะ เช่นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเติบโตตามกระแสของเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ แต่ว่านะคะก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจจีนที่ยังอยู่ในระดับต่ำและมีความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปรอดูตัวเลขการส่งออกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีฐานปีก่อนสูงมาก ส่งออกเนี่ยนะคะสูงถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ก็จะมีผลต่อการส่งออกกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขสำคัญที่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าการส่งออกที่ขยายตัวได้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการตอบรับในเชิงบวกเนี่ย ก็เลยไม่ได้มากนักสำหรับเซตเมื่อวานนี้ค่ะ มาดูกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กันนิดนึงนะคะฮาน่ากับเดลต้าเมื่อวานนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลย แล้วก็เด้งรับปัจจัยบวกนี้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัว ฮาน่า ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นไปประมาณ สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ระดับ สี่สิบ บาทค่ะส่วนเดลต้านะคะก็ปิดไปเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ระดับ เจ็ดสิบสี่ บาท และ เค ซี อี ก็เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ก็บอกว่าราคาหุ้นของฮาน่าที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็คาดว่าตอบรับประเด็นที่กระทรวงพาณิชย์มีการแถลงยอดส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เดือนกุมภาพันธ์โต สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และในส่วนชิ้นส่วนทรานซิสเตอร์นะคะก็พลิกกลับมาโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากติดลบในเดือนมกราคม ซึ่งตัวนี้จะส่งผลบวกต่อตัวฮาน่ามากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังได้ปัจจัยหนุนจากเรื่องที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ได้ออกมาประกาศนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีโรงงานผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงในประเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็จะทำให้ supply เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีความแข็งแรงมากขึ้น และหนุนต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นอกจากกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วนะคะ หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นไม่แพ้กันเลย ก็คือตัวที่เกี่ยวข้องกับ บิตคอยน์ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวค่อนข้างจะดีนะคะ ก็อย่างตัว เอ็กซ์ พี จี เนี่ยมาแรงสุดเมื่อวานนี้ติดโหมด most active value ด้วยนะคะสำหรับ เอ็กซ์ พี จี เมื่อวานนี้บวกค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ อย่าง เอ็กซ์ พี จี เมื่อวานนี้เราปิดที่ปิดที่บาท สี่สิบแปด สตางค์นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบแปด สตางค์หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เจ ที เอส เมื่อวานนี้ก็เพิ่มขึ้น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซิก้า ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บรูค นะคะ เพิ่มขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในส่วนของโบรกเกอร์เองเนี่ยนะคะ เขาก็ประเมินว่าในกลุ่มของ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin เนี่ยนะคะ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย ก็น่าจะได้ประเด็นบวกมาจากราคาของ Bitcoin ที่กลับมาฟื้นตัวล่าสุดเนี่ยขึ้นไปที่ระดับ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญนะคะ ตีเป็นตัวเลขกลมๆค่ะ ก็มาจากราคาของ Bitcoin ช่วงที่เหลือนะคะ เขายังมีประเด็นก็คือว่าเดี๋ยว Bitcoin เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ Bitcoin Halving นะคะ ก็คือเขาจะมีการลดกำลังการผลิตหรือลดกำลังการขุด Bitcoin ลงเนี่ยนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็เลยมันเป็นจิตวิทยาเชิงบวกต่อหุ้นที่เชื่อมโยงกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ เพราะว่าทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าถ้าไปดูสถิติช่วงที่ก่อนเกิดแล้วก็หลังเกิด Bitcoin Halving สาม รอบล่าสุดเนี่ยนะคะ เขาไปดูย้อนหลังมาเนี่ย ก็ถ้าเป็นรอบ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบสอง เก้า กรกฎาคม สองพันสิบหก ซึ่งจะเกิดเกิดมันจะเป็นรอบมันจะเป็น circle ทุกๆ สี่ ปี แล้วก็ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะคะ พบว่า สิบห้า วันก่อนเกิดเนี่ย มันจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้า วันก่อนเกิดติดลบ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ ห้า วันหลังเกิดเพิ่มขึ้นนะคะ บวก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วันหลังเกิดเพิ่มขึ้นบวก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่เข้ามานะคะ ที่มีผลต่อในส่วนของทางด้าน หุ้นที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะก็จะบวกเป็นระยะระยะตามทิศทางของราคาบิตคอยน์ที่มันปรับตัวขึ้นนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าปัจจัยบวกที่มันบอกไว้ก็คือ Bitcoin Halving เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้แล้วและหลังจากนั้นนะคะที่รับปัจจัยบวกต่างๆเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูทิศทางราคากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาละค่ะมาดูในส่วนของตลาดหลักทรัพย์กันนิดนึงนะคะเพราะว่าตามที่คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้มีมติเห็นชอบมาตรการต่างๆในการที่จะยกระดับการกำกับดูแลการขายช็อตและการใช้คอมพิวเตอร์ในการส่งคำสั่งซื้อขายก็คือโปรแกรม trading เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นความโปร่งใสและความเท่าเทียมให้กับผู้ลงทุนซึ่งมาตรการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลนะคะก็คือการ เปิดเผยข้อมูลการขายช็อตที่ยังไม่ได้ซื้อคืนเป็นรายหลักทรัพย์ค่ะโดยทางตลาดหลักทรัพย์นะคะจะมีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยบนเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะแล้วก็จะเริ่มเปิดเผยนะคะก็ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้ออกมาให้กับนักลงทุนได้รับทราบกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะคะก็ต้องรอดูค่ะว่า จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมามูลค่าการซื้อขายมันจะกลับมาคึกคักมากไหมนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีการขยายเวลาเทรด สามสิบ นาทีในช่วงบ่ายตั้งแต่เมื่อวันจันทร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามูลค่าการซื้อขายก็จะเพิ่มขึ้นจาก สามหมื่น กว่าๆเนี่ยก็อยู่ระดับ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่ง นะคะหลังจากที่มีการขยายเวลาเทรดแล้วนะคะตอนนี้มาตรการต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยออกมานะคะก็จะมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะเอาละค่ะมาที่ความคืบหน้าของคดีปั่นหุ้นมอกันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าทางด้านของกลต.นะคะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้มีการกล่าวโทษผู้กระทำความผิดเพิ่มอีก แปด รายต่อ ดี เอส ไอ นะคะแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินต่อดำเนินการต่อสำนักป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ด้วยค่ะโดยทั้ง แปด รายที่ทางกลต.มีการกล่าวโทษเพิ่มเติมนะคะก็คือนายไพศาลเกษมสิรินาวินนายปรีชาวสุโสพลนายปณิตสุภัทาดารัตน์นายเทียนประเสริฐพลอำไพนายวรวุฒิศรีโสภิตนายพรเดชอุยนันท์นางสาวปรณีชวลาและนายปพินวิทย์รอดบางอย่างค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะกลต.ก็มีการกล่าวโทษกลุ่มบุคคลรวม สามสิบสอง รายนะคะในฐานะตัวการร่วมกรณีร่วมกันสร้างราคาหรือว่าปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ในการซื้อขายหลักทรัพย์มอช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมจนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพฤติกรรมการส่งคำสั่งซื้อขายในลักษณะที่ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณการซื้อขายซื้อหรือขายหลักทรัพย์นะคะส่วนการกล่าวโทษอีก แปด รายเนี่ยนะคะก็เป็นกรณีสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ของบมจ.มอรีเทิร์นค่ะ โดยทางกลต.บอกว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ประกอบกับข้อมูลที่ได้รับจากบก.ปอส.ในฐานะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษทำให้กลต.เนี่ยพบข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานที่สนับสนุนให้เชื่อได้ว่าบุคคลรวม แปด รายได้ร่วมกับบุคคลที่กลต.เนี่ยกล่าวโทษไปก่อนหน้านี้นะคะกระทำการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์มในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจึงเป็นที่มาในการกล่าวโทษบุคคลทั้ง แปด รายต่อ ดี เอส ไอ เพื่อพิจารณาดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะแล้วก็รวมถึงได้แจ้งการดำเนินการดังกล่าวต่อปปง.ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในส่วนของคดีมการปั่นหุ้นนะคะเอาละค่ะ มาปิดท้ายช่วงนี้นะคะเราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันค่ะไล่ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะดัชนีก็ปิดปรับตัวลดลงไปทั้งสามตลาดแต่ว่าก็ในกรอบแคบๆค่ะโดยดาวโจนส์นะคะปรับตัวลงไป สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง จุด เอส แอนด์ พี ลงไป สิบสี่จุดหกหนึ่ง จุดขณะที่ NASDAQ ลงไป หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด จุดเป็นการติดลบติดต่อกันเป็นวันที่สามท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนเพราะว่านักลงทุนเองเนี่ยรอการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐในวันศุกร์นี้นะคะเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐค่ะ โดยนักวิเคราะห์นะคะคาดการณ์ว่าดัชนี พี ซี อี ทั่วไปซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบรายปีหลังจากเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมรวมทั้งคาดว่า พี ซี อี พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและก็พลังงานจะเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบรายปีแล้วก็ยังมีการปรับเพิ่มน้ำหนักการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเพราะว่าเครื่องมือ Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งแรกในการประชุมเดือนมิถุนายนนี้ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวบวกได้สวนทางกับตลาดหุ้นสหรัฐโดยฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดหนึ่งห้า จุด เยอรมันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ จุด แล้วก็ลอนดอนเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสามเก้า จุด ก็ได้แรงหนุนจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคาร มาดูราคาน้ำมันนะคะสำหรับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสค่ะก็ลดลงไป สามสิบสาม เซนต์ปิดที่ แปดสิบเอ็ด เหรียญหกสิบสอง เซนต์ส่วนเบรนท์ลงไป ห้าสิบ เซนต์ปิดที่ แปดสิบหก เหรียญยี่สิบห้า เซนต์ค่ะแล้วก็ไปดูเรื่องของประเด็นสงครามรัสเซียยูเครนรวมทั้งสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเพื่อประเมินว่าจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกมากเพียงใดส่วนทองคำเพิ่มขึ้น แปดสิบ เซนต์ปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญยี่สิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะดัชนีหุ้นไทยนะคะเราปิดปรับตัวบวก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสาม จุดส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่หนึ่งเป็น เอ โอ ที ค่ะลงไป ห้าสิบ สตางค์ปิดที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ อันดับที่สอง เอ็กซ์ พี จี เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด สตางค์ปิดที่บาท สี่สิบแปด สตางค์อันดับที่สาม ปตท.สำรวจและผลิตไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทอันดับที่สี่ เค ที บี เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์ปิดที่ สิบหกบาทเก้าสิบ และอันดับที่ห้า เค-Bank ค่ะบวกขึ้นมา สาม บาทปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนเมื่อวานนี้กองทุนขาย แปดร้อยห้าสิบ ล้านโบรกเกอร์ขาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านรายย่อยขาย สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านและต่างชาติซื้อรายเดียวค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านส่วนเอเชียเช้าวันนี้นะคะก็เปิดผันผวนกันไปนิเคอิโตเกียวบวกไป ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้ลงไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และห่างเสียงของฮ่องกงลงไป ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะและกลับมาดูดัชนีหุ้นไทย เราเปิดตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดสองศูนย์ จุดค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์สาม จุดมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูทิศทางดัชนีหุ้นไทยกลางสัปดาห์กันค่ะ